สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เสียงคัดค้านของประชาชนไม่มีความหมายเดินหน้าเจรจาต่อ ประเด็นคือ พื้นที่ทับซ้อนไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คือรัฐบาลเพื่อไทยไปยอมรับแนวเขตแดนที่ฮุนเซนขีดขึ้นมาเอง กลุ่มพวกขายชาติกลุ่มเล็กๆแต่มีอิทธิพลมาก ได้ออกมาพูดว่าตอนนี้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเอาไว้พูดกันทีหลังแต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องเอาพลังงานออกมาใช้ร่วมกันกับเขมร ต่อกรณีเท่ากับว่ารัฐบาลไทยตกลงยอมรับเขตแดนของฮุนเซนที่ขีดขึ้นมาเองโดยปริยายตามกฎหมายไปในตัวเรียบร้อยแล้ว การแบ่งปันพลังงานกันคนละครึ่งที่ทักษิณพูดเอาไว้ก็คือการยอมรับแนวเส้นที่ฮุนเซนขีดขึ้นมาเอง ต่อประเด็นนี้ในอนาคตประเทศไทยจะต้องเสียดินแดนทั้งหมดทั้งพื้นที่เกาะกูดและแนวเขตทะเลทางอ่าวไทยให้กับเขมรจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ของคนตระกูลชินวัตร หากวันหนึ่งเขมรร้องไปที่ศาลโลกเหมือนที่ในอดีตที่ทักษิณไปลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยอมยกเขาพระวิหารให้เขมรพร้อมพื้นที่ทับซ้อนจำนวนมากให้กับฮุนเซน ประเด็นต่อมาก็คือมูลค่าของพลังงานร่วมกันมีการย้อมแมวตบตาประชาชนเอาไว้แค่สิบล้านล้านบาทเท่านั้น แต่ถ้าแบ่งกันก็ได้แค่ห้าล้านล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่น้อยนิดมาก กับภาพที่รัฐบาลตระกูลชินกระสันที่จะเจรจาขุดเอาพลังงานมาแบ่งกับเขมร ถ้าพลังงานมีมูลค่าแค่ห้าล้านล้านบาทกับจำนวนประชาชนกว่าเจ็ดสิบล้านคนที่ต้องใช้พลังงานหุงต้มทุกวันแค่สามปีพลังงานนี้ก็หมดลงแล้วจึงไม่คุ้มค่าอะไรที่จะต้องนำเอาอธิปไตยของชาติไปสุ่มเสี่ยงที่จะเสียให้กับประเทศในอนาคต ความผิดพลาดและความโลภของกลุ่มที่ได้เสียต่อผลประโยชน์ในเรื่องพลังงานในเขตพื้นที่ตรงนี้ก็คือ ความจริงแล้วมูลค่าของพลังงานในที่ตรงนี้ก็คือคาดการณ์ว่า จะมีมูลค่าสูงถึงกว่า หนึ่งพัน ล้านล้านบาท แต่มีการวางแผนให้ประชาชนได้ใช้พลังงานถูกได้แค่ภายในสามปีเท่านั้น ก็คือตามมูลค่าที่แบ่งกันแล้วห้าล้านล้านบาทเท่านั้น ส่วนเงินที่จะแบ่งกันจริงๆก็คือห้าร้อยล้านล้านบาทที่จะไปเข้ากระเป๋าผู้มีอำนาจหลายฝ่ายและไล่ลงมาเรื่อยๆแบ่งสรรปันส่วนกันไป แต่ความที่น่าวิตกกังวลมากที่สุดก็คือเงินห้าร้อยล้านล้านบาทที่ถูกแบ่งไปให้เขมรมันจะกลายเป็นเสี้ยนหนามขนาดใหญ่ย้อนกลับมาทิ่มแทงเอกราชของราชอาณาจักรไทยในอนาคต ทั้งยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยทางการทหารหลายอย่างเครื่องบินรบปืนใหญ่ที่ทันสมัยไม่เว้นแม้แต่เรือรบที่จะแล่นเข้ามารุกล้ำพื้นที่ทางทะเลของประเทศไทยที่เขมรจะต้องซื้อจากจีนและจีนก็สนับสนุนเขมรเต็มที่ ในขณะที่ไทยเงินส่วนนี้จะถูกแบ่งไปให้พวกโลภมากนำไปเสพสุขไม่เคยเพียงพอและกลายเป็นพวกที่ทำให้ประเทศชาติต้องประสบกับความวิบากอย่างหนัก เลยทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คนพวกนี้แสดงข้อพิรุธออกมาให้คนในชาติเห็นกันอย่างชัดแจ้ง ก็คือมูลค่าของพลังงานมีแค่ห้าล้านล้านบาทเมื่อแบ่งกันพอๆกับงบค่าใช้จ่ายในประเทศแค่ครึ่งปีเท่านั้นเอง แล้วใครเขาอยากจะไปขุดพลังงานที่มีมูลค่าต่ำขนาดนี้ขึ้นมาใช้ เชื่อว่าเด็กๆพวกนี้จะรีบเปลี่ยนตัวเลขมาเป็นหนึ่งร้อยล้านล้านบาทและบอกตกตัวเลขศูนย์ไปหนึ่งตัวแน่นอนแบ่งกันได้ห้าสิบล้านล้านบาท ทรัพยากรเป็นของประเทศไทยทั้งหมดอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านล้านบาทที่จะสามารถนำมาพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสุดขีดในหลายด้าน และช่วยเหลือผู้คนในชาติไปอีกนับหนึ่งร้อยปี ที่จะทำให้คนไทยในชาติไม่ยากจนอีกเสือกทะลึ่งคิดเอาเงินพวกนี้ไปเข้ากระเป๋าของพวกพ้องตนเองและคอยกดหัวประชาชนให้ยากจนกันต่อไปไม่สิ้นสุด แล้วไปสนับสนุนเขมรให้มีแสนยานุภาพทางทหารเหนือกว่าประเทศไทยเข้าไปอีก อ่านมาถึงตรงนี้รู้หรือยังว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเร่งรีบนำประเทศเข้าร่วมกลุ่มบริกแถมสีจิ้นผิงยังเอาชื่อประเทศไทยมาโชว์และชี้ให้นานาชาติเขาได้เห็นว่าในที่สุดจีนก็สามารถคุมอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยได้แล้วและการที่มีใบสั่งให้เขมรกับไทยเร่งเจรจาผลประโยชน์ทางพลังงานกันเพราะจีนมีเป้าหมายที่จะขายอาวุธให้กับเขมรและสร้างฐานอำนาจทางทหารทั้งหมดในกลุ่มเอเชียอาคเนย์ทั้งหมดให้อยู่ภายใต้อำนาจของจีน กลุ่มนักการเมืองจีนกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนกลุ่มสื่อข่าวอวยจีน ทั้งหมดมีสุสานบรรพบุรุษอยู่ที่ประเทศจีนทั้งหมดและมีนักการเมืองและเจ้าสัวใหญ่ตัวเป้งๆมีฐานะเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย ส่วนนักการเมืองและนักวิชาการอีกฝ่ายก็มีหน้าที่ทำงานเอาคนต่างด้าวมาสวมบัตรเป็นคนไทยสนับสนุนแรงงานเถื่อนเข้ามาสร้างความวุ่นวายในประเทศคอยเสี้ยมให้คนพวกนี้โค่นล้มอำนาจของสถาบันและทำงานร่วมกันกับรัฐบาลบางพรรค ที่มีท่อน้ำเลี้ยงมาจากแหล่งเดียวกัน เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.